ตู้เย็นตัวนี้ไม่เย็นนะครับเพื่อนหนึ่งประตูนะครับ ตัวนี้ <coughs> เป็นของ โตชิบะนะครับ หนึ่งประตูเนาะ อาการก็คือไม่เย็นเลยมีเสียงเหมือนน้ำไหลข้างด้านหลัง ผมก็เลยจะล้างระบบก่อนนะครับ ล้างน้ำยาออก ล้างคราบออก ผมก็ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ถอดตรงนี้ออก น้ำยาจะออกมาฝั่งนี้นะ แล้วก็ ผมจะ เติมเข้าไปนะครับ มันจะพ่นออกมานี่ ทีนี้ผมก็ <coughs> ตัวสีเหลืองนี้ก็ตัวอัดเข้าไป ตัวสีแดงนี้ เป็นตัวเติมน้ำยาปุ๊บเข้ามานี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นถัง ไนโตรเจนนะครับ ก็จะใส่ ด้านบนของ กระปุกนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ใช้ F11 นะครับน้ำยา ก็เป็นน้ำยา สำหรับล้างระบบตู้เย็นนะครับเพื่อน ก็ใส่เข้าไป เปิดรูนี่ก่อนนะ เปิดรูตรงนี้ก่อน ใส่ประมาณขวดกระทิงแดงก็พอครับ โอเค น่าจะได้แล้วครับ นี่ก็ประมาณอีกนิดนึงครับผม อันนี้ผมใส่ไปประมาณครึ่งขวดกระทิงแดงแล้วนะ อันนี้เพิ่มเติมนิดหน่อย โอเคนะครับ พอแล้วครับผม ทีนี้ขวดนี้ก็ราคาก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ทีแล้วหัวจุกนี้เราจะปิดตรงนี้ไหม นี่ก็ถอดตรงนี้ออก ตัวนี้ก็ ใส่ออกซิเจนลงไป ไนโตรเจนนะครับ ผมใช้ไนโตรเจนอัดปื๊ดปื๊ดของมันเข้านู้นครับ ครับผมมันก็ออกตรงนี้นะ นี่ ครับตัวนี้ ครับ ครับก็สำหรับตู้เย็นตัวนี้เนาะ เป็นตู้เย็นประตูเดียวนะครับ ซึ่ง อันนี้ผม จะต่อสายแวคคัมให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ผมเชื่อมเขาแล้วเนาะนี่ก็เชื่อมเรียบร้อย สายแวคคัมก็มันจะมีตัวหนึ่งที่ครับที่เราเอาตัว เรียกลูกศรครับเอาศรมาต่อ ครับศรจะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้จะเป็นเขาปิดไว้เราก็เอามาต่อครับมันจะมีเดือยเหมือนสูบจากสูบรถมอเตอร์ไซค์นะครับ การแวคคัมทำก็เพื่อให้ตู้เย็นเรา ความชื้นนะครับ ความชื้นมันหมดไป ครับเราก็ ถ้าความชื้นไม่หมดนะครับถ้าความชื้นไม่หมดนะ มันจะเกาะน้ำแข็งตรงนี้น้ำแข็งมันจะเป็นเกาะขาวๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือน้ำยาเกินนะ นี้เราก็จะต่อตรงนี้มาปุ๊บจะสีแดงนะ สีแดงแล้วจะเข้าสายริมของ ตัวเกต แล้วก็สีเหลืองนะครับมันก็จะ วิ่งมาเข้าตัวแวคคัมของเราคือตัวนี้ ทีนี้ เวลาเราแวกนะเราก็เปิดตัวนี้นะ แล้วผมจะเปิดนี้ให้ดู แล้วก็เปิดตัวนี้ เนี่ย เข็มตัวนี้นะเพื่อนๆมันจะตีมา-0ครับมันจะตกจากเลข0มาอยู่เลข30นี่นะ-30ครับ พอเราแวกได้สักครึ่งชั่วโมงหรือ20นาทีแล้วก็ปิดตัวนี้ ปุ๊บปิดไว้ เสร็จแล้วเราก็มาปิดแวคคัมปุ๊บ พอปิดแวคคัมเสร็จนะครับไอ้เลข0ตัวนี้นะนี่ ถ้าตู้เย็นเรารั่วหรือว่าเรา สายตรงนี้รั่วนะครับ ไอ้เข็มตัวนี้มันจะตีขึ้นมา ตรงเลข0เหมือนเดิมก็คือตัวนี้ มันจะตีขึ้นมาเลข0เดิมแต่ถ้าเราปล่อยไว้สัก20นาทีมันยังติดลบ30อย่างนี้ แสดงว่า ไอ้ตู้เย็นเราไม่มีรูรั่วนะครับมันก็ พอสัก20นาทีเราก็จะมาทำการเติมน้ำยา ลงที่คอมนะครับ ทีนี้เทคนิคการเติมน้ำยาก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนดูว่าการเติมน้ำยาเป็นยังไงแต่ การแวคคัมก็ประมาณนี้นะครับเอาทบทวนครับผม เอาสอนนี้เป่าเข้าตรงนี้นะ ตรงนี้เขาจะปิดไว้นะ พอสอนเป่าเข้าแล้วก็เอาสีแดงปุ๊บเข้ามานี่ เข้ามาอยู่สายเขียวๆนี่ครับตัวเขียวนี่ตัวริมสุด แล้วก็ มันจะมี3ตัวนะเอาตัวกลางมาเข้า ตัวแวคคัมนะครับ ทีนี้เวลา ตู้เย็นมันไม่รั่วนะครับมันก็จะอยู่เลข30นะ มันก็จะติดลบอยู่30นี่ นี่เข็มนะนี่เข็ม แต่ถ้ามันรั่วนะครับมันจะเด้งไปถึงเลข0เหมือนเดิมนะ นี้แสดงว่า ผมปล่อยไว้10นาทีแล้วมันยังอยู่เหมือนเดิมแสดงว่า ตู้เย็นเราใช้ได้ไม่รั่วนะครับอันนี้ก็คือการแวคคัมตู้เย็น ซึ่ง หลายๆคนนะครับ ตู้เย็นไม่เย็นนะครับแล้วก็เวลานะมัน อาการก็คือมันตันนะครับผมก็ทำการล้างด้วย F11 นะครับล้างเสร็จแล้วก็มาแวคคัมอันนี้คือขั้นตอนการแวคคัม ถ้ามีประโยชน์ก็เพื่อนๆกด ติดตามช่อง YouTube ผมไว้นะครับแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ครับก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะ ทำการเติมน้ำยาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับในช่องเกษตร อีสาน เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ใน เรื่องการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับคลิปสั้นๆครับผม หลังจากที่เราแว็กเสร็จแล้วเนาะเมื่อคลิปที่แล้วผมลงว่าเราแว็กเสร็จ เราก็จะ มาเอาเครื่องแว็กออกนะครับเราก็จะปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ เอาตรงนี้ออก นี่ครับ ออกเสร็จนะครับเราก็จะมาใส่น้ำยา R134 นะครับตัวนี้ ดูที่ตัวคอมนะก็เขียนไว้ R134A นะครับ แล้วก็สายสีเหลืองนะครับจากตรงนี้เนาะ ก็เอามาใส่ตรงนี้ นะครับแล้วก็หมุนให้แน่น แล้วก็เปิดนะครับเปิด แล้วก็มาไล่อากาศตรงนี้หน่อยนึงนะ ตรงนี้ไม่ดีนะเนี่ยหลวม น้ำยาออก ไม่แน่นนะตรงนี้ ผมปิดน้ำยากันตรงนี้ไม่แน่นนะ มันออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดตรงนี้ให้อากาศออกนิดนึงมันดังซูดนะครับแล้วก็ปิดไว้ นี่แล้วก็อันนี้เราเปิดไว้แล้วเนาะ ทีนี้ตรงนี้เรายังปิดไว้อยู่นะ พอเราหมุนเข็มตัวนี้จะขึ้นสูงเลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่อยู่ นี่หลวมครับผมเดี๋ยวกันนะผมปิดนี้ไว้กัน มีการดูน้ำยาตู้เย็นเนาะว่าเหลือไม่เหลือนะครับ นี่เป็นเกวัดนะ เพื่อนสังเกตว่า เกวัดมันจะมี-0นะครับก็คือ-0ที่อยู่ตรงนี้นะ อันนี้เลข0นะ นี่เลข0 -0ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเข็มด้านในนะครับนี่ครับ เติมน้ำยาตู้เย็นจะมี1 2เข็ม2ขีดตรงนี้นะ ไม่เกิน3ขีดนะครับทีนี้เราวัดนี้ถ้าน้ำยาอยู่ตรงเลข0แต่ยังไม่มี ถ้ามันขึ้นมาหยุดอยู่ตรงขีดที่2ตรงนี้แสดงว่าน้ำยาพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆแล้วก็เอาสายสีแดงนะครับ ปิดตรงนี้ก่อน ปิดไว้ก่อนนะ แล้วก็ เปิดหัวจุกนี้ออก เสร็จแล้วเราก็เอาสายสีแดงนะครับสวมเข้าไป ตรงนี้จะมีตัวเป็นศรนะเป็นลูกศร นี่ครับ <coughs> น้ำยามันก็จะตีขึ้นมาประมาณนี้นะ แล้วก็ ลองเสียบปลั๊กแล้วเข็มมันจะตกลงนะครับ จะเสียบปลั๊กก่อน นี่ครับตู้เย็นก็ทำงาน ครับเข็มมันก็จะดีดลงมา ถ้ามันหล่นมาถึงเลขศูนย์แสดงว่าน้ำยารั่วหมดนะครับ ถึงเลขศูนย์ก็ตรงนี้นะนี่ อันนี้ก็ร่วงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ดูมันจะไปหยุดตรงไหนนะ เหมือนน้ำยาจะรั่วนะ ถ้ารั่วก็งานเข้านะครับพี่น้อง อ๋อ ปิดตรงนี้ไว้กันนะ ครับ ก็หลุดลงมาที่1ขีดนะครับตรงนี้ ลองมาจับดูที่ช่องฟิต ก็โอเคความเย็นมาที่ช่องฟิตแล้วนะครับ ก็ พอเราความเย็นช่องฟิตเราก็มาดูเข็มอีกรอบ ว่าเข็มมันอยู่หรือเปล่า เข็มอยู่ที่ขีดที่2นะครับนี่ นับจากเลข0นะเพื่อนนะ1 2ก็เสร็จแล้วแล้วครับมาจับดูที่ตัวด้านในนะ เส้นด้านในมันจะเป็น คอยร้อนนะสายคอยร้อนนี่ครับ ถ้ามันร้อนก็คือใช้ได้นะ แต่ถ้าไม่ร้อนนี่งานเข้า นี่อันนี้ตัวนี้เป็นทำความเย็นเราก็จะวนมาเป็นร้อนนะครับ นี่ครับจับดูมันจะร้อนแล้วครับเริ่มร้อนแล้ว ครับเริ่มร้อนแล้ว ก็โอเคนะเพื่อนนะก็วิธีดูว่าน้ำยามีไม่มีก็ดูที่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะนี่ครับ มันจะขึ้นไปที่ ขีดที่2ขีดยาวนะครับนี่ ก็ถือว่า นี่ขีดยาวเนาะนับจากด้านในนะครับ1 2ก็ประมาณนี้2นิดๆก็แสดงว่าน้ำยาพอดีนะครับ ถ้าน้ำยาเกินนะครับน้ำยาเกินเพื่อนๆจะเห็น ไอเย็นมันจะเกาะบริเวณนี้แล้วก็ถ้าน้ำยาขาด ถ้ามันตันมันก็จะเกาะเหมือนกันนะครับกลางคืนผมล้างไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะก็เอามาฝากเพื่อนๆ วิธีการเติมน้ำยาตู้เย็นและ เทสนะครับเช็คว่าตู้เย็น ของเราวันนี้ใช้ได้ไม่ได้นะครับโอเคนะครับจากช่องเกษตรอีสานครับกดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกเป็นประโยชน์กับเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยครับผมสวัสดีครับ คือโตชิบ้าตัวนี้นะครับ อาการไม่เย็น สรุปคือน้ำยาตันนะครับ ท่อตันก็คือเราต้องล้างระบบนะครับ สิ่งสำคัญที่เพื่อนขาดไม่ได้ เวลาเราส่งตู้เย็นลูกค้านะครับ มันจะมาแบบ คราบเต็มไปหมดเลย เราจะส่งเลยไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทำการ ล้างให้ลูกค้านะครับ เป็นโปรโมชั่นแถมนะครับ ให้กับลูกค้าเนาะ ทุกเครื่องเราต้องทำนะครับ เพราะว่า มันเป็นอาชีพของช่างนะครับ เราจะส่งแบบเลอะเทอะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้ครับ เรา ก็ต้องทำความสะอาดนะครับ ให้ลูกค้าเพื่อ แถมให้ลูกค้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ พวก ที่วางชั้นที่อะไรเราก็ทำความสะอาดไปนะครับ สรุปตู้เย็นตัวนี้ไม่เย็นเพราะว่าสายน้ำยาตันนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย นะครับด้วยน้ำยา S11 นะครับโอ้เดี๋ยวเทสอีก1วันนะครับ ก็ถ้าเย็นไม่มีปัญหาอะไรก็ส่งลูกค้าได้สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ